โย ทัศวรรณตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัด แฟนๆแห่ส่งกำลังใจเพียบ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับอาโย ทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา นักแสดงหญิงรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิง มีลูกสาวหนึ่งคนคือ ขวัญพิมพ์อักษร ทำงานอยู่เบื้องหลังเป็นผู้จัดละคร ล่าสุดทางด้านขวัญพิมพ์อักษร ได้ออกมาไลฟ์หลังคุณแม่โย ทัศวรรณเข้าโรงพยาบาล เข้ารับการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว ซึ่งแอบกังวลเล็กน้อย และเคยผ่ามาก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยแฟนๆที่เข้าไปดูไลฟ์สดต่างเข้าไปให้กำลังใจกันอย่างมากมาย โดยทางด้านขวัญพิมพ์อักษรได้บอกว่า พอจะผ่าตัดจริง คุณแม่ก็เกิดอาการกลัวขึ้นมาเล็กน้อย และเข้ารับการผ่าตัดช่วงเช้าวันนี้ หากมีความคืบหน้าเราจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ